ตอนนี้ก็จะห้าโมงครึ่งแล้วนะครับเนาะ คันนี้นะครับ Toyota Vios ศูนย์สาม Vios ตัวแรกนะครับ มาทำช่วงล่างนะครับเนาะคันนี้เสร็จเรียบร้อยละนะครับ ช่วงล่างประกอบให้เสร็จหมดละนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ เสร็จหมดเรียบร้อย คันนี้ช่วงล่างก็พังหนักเลยอะครับ หลวมทุกจุดนะครับ จับตรงไหนก็พัง ไม่รู้จะซ่อมยังไงดีเหมือนกันนะครับ จับตรงไหนก็พังก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามารีวิวดูอะไหล่เสียหน่อยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะคันนี้นะครับ อะไหล่เสียอย่างแรกนะครับ โช้คนะครับ โช้คหน้าเนาะ โช้คหน้ารั่วนะครับ มันไม่เด้งแล้วอะครับเนี่ย ปกตินะครับ โช้คแก๊สโช้คแก๊สเวลาเราปล่อยเนี่ยมันต้องค่อยๆถีบขึ้นมาสุดเลยนะครับอันเนี้ย อันเนี้ยมันรั่ว อาการเนี้ยอาการเรียกว่าแก๊สรั่วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่แตกออกมาข้างนอกนะครับ มันอยู่ข้างใน น้ำมันอะไรยังอยู่ข้างใน แต่ว่าตัวแก๊สอ่ะมันซึมออกมาจากแก๊สละนะครับ อย่างแรกนะครับคือโช้คนะครับ โช้คใช้เป็น คายาบ้านะครับ กล่องชมพูเนาะรุ่นนี้ก็ใช้งานได้ดีก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ใช้งาน standard นะครับ อย่างที่สองครับเบ้าโช้คนะครับ ยางแตก ลูกปืนก็แตกนะครับ ยางมันจะเบ้าโช้ควีออสจะอยู่ใต้เนี้ยที่ยางมันชอบแตกนะครับ ตรงเนี้ยโรคประจำตัวเลยนะครับ มันหมดอายุด้วยแหละรถมันยี่สิบกว่าปีแล้วเนาะ อันนี้ก็เปลี่ยนไปสองข้างนะครับ อย่างต่อมาครับ ลูกหมากแหลกนะครับ หลวมนะครับ เนี่ย อีกข้างมันหลวมหนักๆเออข้างนี้หลวมหนักนะครับ เนี่ย ข้างนี้หลวมหนักนะครับ ลูกหมากแหลกหนึ่งคู่นะครับ บูชปีกนกล่างนะครับ ขาดหมดแล้วนะครับนี่เห็นไหม มันขาดนะครับ เนี่ยเห็นไหม มันขาดเนาะ อีกตัวมันก็เหมือนจะขาดเหมือนกันนะ เออเออตัวนี้ขาดเยอะกว่านะครับ นี่ บูชปีกนกล่างหนึ่งคู่นะครับลูกหมากล่างนะครับ หลวมเหมือนกันนะครับ เนี่ยหลวมหมดเลย นะครับ เนี่ย ที่สำคัญลูกหมากแหลกคันนี้หลวมมากนะครับเนี่ยเออลูกหมากปลายแหลกนะครับ ตอนมาก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กเหมือนทำท่าจะจะหลุดแล้วอะ ไม่เปลี่ยนก็ไม่ได้นะครับ จับอะไรก็พังนะครับ ก็จะเป็นต้องเปลี่ยนหมดเลย ยกชุดไปเลยดีกว่า นะครับ ตอนนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะเอาไปตั้งศูนย์ล้อ พอตั้งศูนย์ล้อเสร็จแล้วก็จะลองขับดูถ้าเสร็จปกติ ขับไม่ดึงซ้ายไม่ดึงขวาอะไรปกติก็จะให้เจ้าของรถมารับรถได้นะครับ กับคันนี้นะครับ Toyota Vios นะครับ ช่วงล่างหลวมมีเสียงดังนะครับผม